เรียบร้อยน้ำยาขาดชัวร์ อา ยี่สิบสอง แผงอลูมิเนียม นี่ชัดเจนเปลี่ยนรั่วที่แผงคอยล์ร้อน แอล จี ในตำนานสถานโลกา
นี่ได้มาแล้วแผงตำแหน่งมันรั่วคืออยู่ตรงนี้ของตำแหน่งนี่ตำแหน่งหนึ่งจะให้มันจบเลยนะเปลี่ยนแผงเปลี่ยน cap tube จบครับจบกว่านะครับก็จะเหลือแบบนี้เลยแต่คอมเพรสเซอร์ครับแล้วก็ชุดขับเชื่อมแผงเข้าไปแล้วเปลี่ยน cap tube ใส่ไปเป็น cap tube ชุดใหม่เข้าไปเลยชุดเก่าก็ทิ้งไป test ในตัวที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ พี ไอ นะดูรอยเชื่อมต่างๆที่เราเชื่อมเข้าไปว่ามันรั่วไหมดู service valve ด้วยว่า service valve ของเก่ามันเป็นยังไงยางมันดีไหมแล้วต้องเปลี่ยนไหมนะครับจะได้ไม่ต้องหลายทีหลายรอบนะกลับคืนเข้าไปแล้วนะครับก็จะได้มาลักษณะอย่างนี้นี่คือส่วนของเก่านะ cap tube ก็เปลี่ยนด้วยทำการติดตั้งคอยล์ร้อนเข้าไปแล้วทำการแวกอยู่ตอนนี้อย่างตรงนี้ของ แอล จี นะมันจะผุแล้วก็แตกเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยจะลองมาตัดสอดคลายเข้านี่เย็บชุดเดียวกันนี่ข้างสองอันนี้ กันน้ำได้ ทนจะได้อีกยาวเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบ ตอนนี้แรงดันที่วัดได้ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบพี่ไรเรียบร้อยครับส่งงานจะเย็นแล้ว